ดูแลง่ายครับ อันนี้มันไม่ต้องใช้อะไรเลย ก็ฟื้นต้นทำใบก็อย่างที่เห็นนะใบใหญ่ใบสวยใบยาวนะครับ เปิดตาดอกนะครับ ที่จะต้องไปสรรหา
แต่เชื่ออะไรรู้
พวกนงขั้วเหนียวเขาบอกว่าต้องใส่ขั้วเหนียวต้องใส่นั้นไม่ต้องไปซื้อมาแล้ว
ไหม เชื่อที่ว่าปีก่อนนู้นไอ้ที่สองร้อยกว่าลูกอ่ะ
อืม
ของนุนะฉีดไปเขียวไอ้ยอดมายังไงมันไม่ร่วง
ใช่
แต่พอให้ซื้อของไอ้นั่นมาของอันอื่นมาที่บอกว่า ร้อนมาก ยิ่งใส่ยิ่งร่วง
อืม
แต่ใช้นี่นะมันไม่ร่วง
อืม
สุดๆเลย
ต้นหน้าหนึ่งหกสิบลูก
อืม
ครับ
ทำมาให้แบบใช้ง่ายที่สุดนะ
อืม
ไหนถามหน่อยไปที่แล้วป้าแจ๋วใช้ตัวนี้มาตัดลูกแล้วเป็นไงบ้างคะ สิ่งที่ได้จากฝาเขียวฝาแดงเนี่ย เพราะได้ข่าวว่าลงปลื้มมาก
นะนะพ่อค้าชอบเหลือเกินเนี่ย
เราไม่ใช่พ่อค้าแย่งกันเนาะ
เนี่
ว้า
ย
ยังใครเลย
ครับ
ลูกอะไรกลมสวยดีป่ะคะ
ครับกลมๆสวยดีภูเต็มน้ำหนักดีนะครับ
น้ำหนักดีป่ะคะ ใช้แค่ตัวนี้ฝาเขียวฝาแดง
ครับ
ฉีดพ่น
ขีดพ่นตลอดเลยนะครับ
นี่ นี่ของเราของเราใช้กันมาก็ปีนี้เข้าปีที่สาม
ตลอดนะคะ
ขีดพ่นตลอด
นี่ เนาะปีแรก
ครับครับ
ปีแรกมาเริ่มใช้ตอนดอกปีนู้นเลย แล้วปีที่ผ่านมาก็ทำใบกันมา
ครับ
เนาะจนเก็บผลผลิตไปที่แบบลงแย่งซื้อกันเนี่ย
ของลูกนะของพี่นะ
โอ้ยดอกมาหมดแล้วป้าแจ๋ว ดอกครับ
ก็เพิ่งตัดเนี่ย ให้จ้างเขาตัดสามวันได้นี่ตัดหนีแล้วกวาดยังไม่เสร็จเลยเขาไปเป็นไง
สวย อ่ะกวาดโคนนะครับ
ก็ไม่ได้ว่าจะกวาดแต่แต่ไม่ไหวต้องจ้างเขาอยู่ดีเลยไม่ไหวแล้ว
อ่านะ ดอกเริ่มก็เริ่มจะมาอยู่เหมือนกันป้าแจ๋ว
เมื่อวานก็ฝน
งั้นก่อนฝนตก
อืมฝนสองวันติดติดกันเลย
ใช่ค่ะ
แต่ต้นข้างหน้าฟอร์มดอกมาชัดยาวแล้วเนี่ยเขาแต่งอย่างปีก่อนที่บอกต้องแต่งต้องแต่งจำได้ไหม
อุ้ยมาใหม่อีกต้องบอกอีก
ต้องบอกอีกนะโอเค
อืม
ต้องบอกทุกปี
ต้องบอกจ้ะ
ตอนนี้ลงสารไปรากมันเป็นปมเป็นก้อน
เอานี้เหรอล้าง
เออ
ใช่
นึกว่ามีนึกว่าเอายานี่ยังรออยู่ว่านึกเอาอะไรเนาะมาล้างให้มันรากฝอยมัน
ของเรานี่แหละ
เนี่ยตัวนี้ละค่ะ
ก็ใช้ทำใบก็เห็นแล้วใบสวยใบใหญ่ใบยาวปีที่แล้วก็เปิดตาดอกมาแล้วก็ใช้อันนี้ใช่ไหมใบหนึ่งใบสองใบสามก็สวย
ลืมเอาน้ำให้กินเนาะ